เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลได้เผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นผลสำรวจระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น เป็นจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบ หน่วย ตัวอย่างเกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการสำรวจเมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการเลือกโหวตนายกรัฐมนตรีรอบแรก หากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้คะแนนเสียงไม่เพียงพอที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พบว่าร้อยละ สี่สิบสามจุดสองหนึ่ง ระบุว่าควรมีการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อให้รัฐสภาพิจารณาไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ ร้อยละ ยี่สิบจุดหกเก้า ระบุว่าควรมีการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อให้รัฐสภาพิจารณาอีก หนึ่งถึงสอง รอบเท่านั้น ร้อยละ สิบสองจุดเก้าแปด ระบุว่าพรรคก้าวไกลควรยอมยกเลิกบางนโยบายที่สวไม่เห็นด้วยเพื่อให้ได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้น ร้อยละ เจ็ดจุดเก้าสี่ ระบุว่าพรรคก้าวไกลควรเปิดโอกาสให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แปด พรรคแทนทันที ร้อยละ สี่จุดแปดแปด ระบุว่าพรรคก้าวไกลควรเจรจาชวนพรรคการเมืองในรัฐบาลปัจจุบันเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อให้ได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้น ร้อยละ สองจุดหกเจ็ด ระบุว่าควรมีการชุมนุมประท้วงเพื่อกดดันสวให้เลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในการลงคะแนนเสียงครั้งต่อไป ร้อยละ สองจุดห้าสอง ระบุว่าพรรคเพื่อไทยควรขอเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แปด พรรคแทนทันที ร้อยละ สองจุดสองเก้า ระบุว่าพรรคก้าวไกลควรประกาศให้เป็นฝ่ายค้านทันที ร้อยละ สองจุดศูนย์หก ระบุว่าพรรคเพื่อไทยควรสลับขั้วในการจัดตั้งรัฐบาลทันที ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดหก ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ เมื่อถามถึงบุคคลที่มีโอกาสจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี หากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ได้รับเสียงสนับสนุนที่เพียงพอจากรัฐสภา ร้อยละ สามสิบแปดจุดห้าห้า ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตร ร้อยละ สามสิบห้าจุดศูนย์สี่ ระบุว่าเป็นนายเศรษฐาทวีสิน ร้อยละ หกจุดเจ็ดเก้า ระบุว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร้อยละ ห้าจุดหกห้า ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ ร้อยละ ห้าจุดสี่สอง ระบุว่าเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ร้อยละ สี่จุดสองเจ็ด ระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกุล ร้อยละ หนึ่งจุดสี่ห้า ระบุว่าเป็นนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ระบุว่าเป็นนายเพียวรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดหก ระบุเป็นอื่นๆได้แก่นายชัยเกษมนิติสิริ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ และนาวาตรีสิทธาธิวารี